ราคือเมามากๆนะคะ รับรองนะรับไปแล้วนะคะ คุ้มกับพาราแน่นอนนะคะ วงที่ 2 จะเป็นวงนี้นะ พี่สนใจนะคะ รับเป็นวงนี้ไหมเอ่ยเดี๋ยวแม่ค้าส่งให้พี่รับชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะไม่มีเนาะรอยแตกรอยร้าวแน่นอนนะพี่นะ พารานะคะจะอยู่ที่ 750 บาทพี่สนใจรับไหมเอ่ยถ้าพี่สนใจรับนะคะ พี่พิมพ์รับได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเปิดตะกร้าให้เนาะโอเคค่ะสำหรับนะคะวงนี้นะพี่นะจะอยู่นะคะในตะกร้าที่ 7 นะหมายเลขการกดสั่งซื้อนะคะ หมายเลขที่ 1 นั่นเองนะคะสำหรับวงนี้นะ จะอยู่นะคะในตะกร้าที่ 7 หมายเลขการกดสั่งซื้อเนาะหมายเลขที่ 1 นะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแจ้งวิธีการกดให้นะคะ ให้คุณพี่เนาะเข้าไปในตะกร้าร้านค้านะคะ ตรงนี้ได้เลยนะพี่นะ แล้วก็เลื่อนหานะคะในตะกร้าที่ 7 นะคะ จะเป็นตะกร้านี้นะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดหมายเลข1นะพี่นะ แล้วก็กดซื้อตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าหากคุณพี่นะคะ กดซื้อให้กับแม่ค้าแล้วเรียบร้อยเนาะ ด้านหนึ่งให้กับแม่ค้าด้วยนะ